ปรบมือให้กับชาละวันเงาะบางกะปิหน่อยคร
ครับขอบคุณครับขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ
ครับผม
บีบหัวใจคนดูเหลือเกินนะฮะกับการชกของชาละวันในวันนี้
ครับ
เจอกับคู่ปรับเก่าก้องไกล
ครับก้าวไกล
นะฮะก้าวไกลนะฮะ
ครับผม
ตอนที่ประกบมารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วครับ เพราะว่ายังไงก็มีคนมีนับมีน็อกให้เห็นแน่นอนครับ
นั่นน่ะสิเคยปะทะกันไปแล้วใน
ครับ
ONE ลุมพินี
ครับผม
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนั้นก็ผมได้นับก่อน แล้วน้องเข้ามาได้สองนับผมก็มาได้นับแล้วก็มาได้น็อกครับ
โอ้โห นะ
ครับ
ก็ครั้งนี้ก็ถือว่าน้องเขาขอล้างตาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่
นะฮะทำการบ้านเยอะไหมในไฟต์นี้
ก็ทำมาเยอะครับซ้อมมาประมาณ1 เดือนเต็มๆครับ
1 เดือนเต็มๆ
ครับผม
ต้องดูคลิปย้อนหลังไหม
ก็ไม่ครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วสไตล์น้องเขาเป็นไงครับ
อือหือนะฮะขึ้นมานี่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่ายังไงก็มีนับมีน็อกให้เห็นอยู่แล้ว
นั่นนะสินะฮะ
ครับผม
จนกระทั่งมาถึงในช่วงของยกที่2ยก2นี่ถือว่าโอ้โหชาละวันโดนไป2นับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็โดนไปสองนับก็มึนๆงงๆอยู่เหมือนกันครับ
นะฮะ
ครับผม
ตอนนั้นในใจคิดว่าไงบ้าง
คิดแค่ให้ผ่านยกนั้นไปให้ได้ครับ
ผ่านวิกฤตให้ได้
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็มันก็ผ่านได้จริงๆหายใจใจหายแวบเลยหรือเปล่าเราผ่านไปได้เนี่ย
ครับผ่านได้ ก็ตอนนั้นก็คิดว่าคิดหนักมากว่ายกต่อไปต้องทำงานให้หนักแล้วก็ต้องเหนื่อยกว่าเดิม
อือหือ
ครับผม
ยกสุดท้ายยกเผด็จศึก
ครับผม
มันพลิกนรกเลยก็ว่าได้ยกนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็กัดฟันสู้ครับเพื่อไอ้นี่ครับเพื่อเป็นของขวัญให้แฟนครับวันครบรอบแต่งงาน
ออกมานี่หมัดก่อนเลย
ครับผม
นะฮะแล้วต่อยเขาแล้วก็มีอาการ
ใช่ครับ
จากนั้นเข่ามาเป็นชุด
ครับผม
ปัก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 คิดว่าตอนนั้นคิดว่าต้องไงต้องน็อกให้ได้
ต้องอยู่ครับต้องอยู่
แล้วก็น็อกได้จริงๆด้วย
ครับผม
โอ้โหสะใจไหม
ก็สะใจครับ <chuckles>
นะฮะแล้วก็ได้อีก 350,000 ด้วย
ครับผม
โอ้โห 350,000 นี่ยังไงฮะเอาไปทำอะไรดี
350,000นี่ก็จะเอาไปทำบ้านให้เสร็จครับเพราะว่าได้ไปรอบที่แล้วก็ไปทำบ้านไว้แล้วตอนนี้ก็ไปได้ประมาณครึ่งทาง แล้วก็ต้องการอีกครึ่งทางครับ
350,000 นี่น่าจะจบแล้วว่างั้นเถอะ
จบครับน่าจะจบครับ
นะครับผมนะ ก็ไฟต์นี้นี่ว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะจุดบกพร่องของชาละวันก็ยังมีอยู่บ้าง
ใช่ครับมีครับ
คิดว่าต้องมีอะไรบ้างฮะ
ก็ต้องไปเสริมลูกแข็งแกร่งครับแข็งแรง ประมาณนี้ครับ
อือหือ
ครับ
ลูกประมาทมีไหมวันนี้
ลูกประมาทก็น่าจะมีนิดหน่อยครับพวกมือตกการ์ดตกอะไรอย่างเนี้ยครับ
แต่ก็ในสุดก็กลับมาได้จนได้
ใช่ครับ
เจอกันมากี่รอบ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครับ
ครั้งที่สามชัยชนะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
เป็นของผมหมดเลยครับ
หมดเลยแล้วชนะน็อก
ครับผม ทั้ง3เลยครับ
ทั้งสามด้วย
ครับผม
โห ครั้งไหนเหนื่อยสุด
ครั้งนี้ครับครั้งนี้เหนื่อยสุด
ครั้งนี้เหนื่อยสุด
ใช่ครับ
ครั้งแรกไม่เหนื่อยเหรอตอนที่ผัดกันนับอ่ะ
ครั้งแรก ที่ต่อยวันครั้งแรกใช่ไหมครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันครับ เหนื่อย
ก็คือครั้งนี้ก็เหนื่อย
แต่ครั้งนี้คือเหนื่อยกว่าครับ
คิดว่าจะ
เพราะว่าโดนก่อน2นับคือยังไงก็แพ้แน่นอนคิดในใจว่าแพ้แน่นอน
คิดว่าคู่นี้จะมีภาคสี่ไหมต่อยกันได้สนุกมากเลย
ก็ น่าจะไม่มีนะครับ
เลิกตอแยกันดีกว่านะ
ใช่ครับ
นะครับผมไฟนี้นี่เชื่อว่าแฟนคลับของทางชาละวันเนี่ยให้กำลังใจอยู่เยอะมากเลย
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้าง
ก็วันนี้ครับผมขอขอบคุณแฟนคลับและ FC ของผมครับของชาละวันที่เข้ามาเชียร์ในเวทีและก็หน้า โทรทัศน์ครับก็ฝากขอบคุณมากเลยครับครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ชาละวันงาบไกลทองเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยคร
ครับขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ